สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ เช้านี้เราก็ มาลุยวังนะครับ เป็นวังแถวแถวนาโคกนะ มาไกลเลย ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าวังเนี้ยเราจะเจออะไรบ้างนะครับ แต่จากที่เห็นนะ วังมันใหญ่นะครับ แล้วก็นี่มันเป็นอย่างนี้ เดินไม่ได้ครับ เนี่ยวังลูกเนี้ยมันกว้างครับ มันกว้างนะ ซึ่งผมอยู่ฝั่งนี้ แค่ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดินไม่ได้นะครับ ก็กำลัง รอ น้าอีกท่านหนึ่ง กำลังเดินทางมาครับวันนี้มาเรือสองคนนะครับ แต่เดี๋ยว น้าบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะครับ เดินไม่ได้ เราจะต้องใช้ เรือลำนี้ พายไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนู่นถึงนู่นเลย เข้าไปตะลุยข้างในครับ ลึกไปยันสุดนู่น นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้มากได้น้อยได้ปลาอะไรบ้างนะครับ คงต้องค้นหากันพอสมควรนะ ไปเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า อ่ะสำหรับอุปกรณ์ผมนะ ผมเตรียมมาก็คืออันนี้เอามาคันเดียวนะครับ เอาเอาลงเรือไปคันเดียวนะครับ ก็คือคันสปินนะครับ ยาว แปดฟุต คันสี่ท่อนนะ เวทแปดยี่สิบนะครับ ประกบกับ รอก ซาดิกนะครับ เบอร์สองพันห้าครับ สองพันห้า เอส นะ ตัวนี้ ฐานในรอกเนี่ยเป็นเบอร์ หนึ่งจุดสอง นะครับ พี อี หนึ่งจุดสอง ช็อคหน้าเนี่ยสี่สิบนะครับ ส่วนเหยื่อเนี่ยเหยื่อก็ มีทั้งผิวน้ำนะ กล่องนี้เป็นผิวน้ำครับ เน้นผิวน้ำมี โมฮิแกนนะ ไอรอนเมาส์ อ่าแบ็คไฟสี่ อาร์ เค นะครับ โอ เอส พี Shower Bone ก็ เอามาชุดผิวน้ำชุดนี้ ครับสายวังนะครับ ผิวน้ำต้องมีนะ ขาดไม่ได้นะครับ มีมากมีน้อยก็ว่าไปอีกทีหนึ่งกล่องนี้จะเป็นพวก ปลั๊กลิกเลดเป็นส่วนใหญ่นะครับ micro jig นะ ปลั๊ก ลิกเลดนะครับ ก็หลักๆจะมีแค่นี้ที่ผมเตรียมมานะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ มาลุ้นเอา ในวังว่าจะ ได้อะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน
ลงมาตัว
อ้าวหนักกว่าเดิมกู
ไปเลย อ่า
แป๊บมาแล้วสิง
ให้เราตอนแดงครับ ดูที่มันยัง กลับหลังเลยนะ ได้นะครับยิงกัน คัน
เฮ้ยคันคันโอ้โหขอโทษนะสิง
เก็บแล้วเก็บแล้วมันบางๆเลย
อึ๊บ
ทำเลย
เดี๋ยว รองโมฮิแกน
น้ำกันไป ไปลุกตัวเลยครับ ไอ้เหี้ยครับ
เฮ้ยไม่ขาดสินะ <laughs> อย่าเพิ่งขาดอย่าเพิ่งขาดใจเย็น
เหี้ยเป็นหมาเลย ตัวเดียว กับป๊อปสนุกผมจะลอง
แค่ป๊อปอ่ะนะ
อืม แต่ผมก็อยากศรัทธาท่านอยู่นาน
<laughs> เปลี่ยนเหยื่อครับเป็นสไตล์แบบจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กดูนะ แล้วสิ่งบอกว่า มีเคยใช้แล้วมัน ขึ้นมาตบนะสไตล์นี้ หาติดเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปลาใช่ไหม
สาหร่ายครับ
ของใหญ่เลย เก่งมาก แต่ปลาไปตรงไหน มันหนีเราหรือเปล่า เหมือนจำท้องเรือได้เลย ทำไมมันเร็วขนาด
ผมนั่งเอียงว่ะ
เข้าไปด้วย ตีเลยตีเลย ไม่เห็นมีปูมีอะไรเลย
อืม
เพราะน้ำมันใสไง ระวังนะตึก มันกัน ลันจวนครับคนเรียกลันจวน
นั่นจวน เอาไปทำอะไรกินนะ
ทำทอดมันครับ
เออเขาว่าทำให้มาอร่อย เพราะก้างมันเยอะใช่ไหม
ใช่กลางเยอะมาก
ลองเปลี่ยนเป็นใต้น้ำดูครับ วีเบส
ถ้าไปทางของเรือต้องไปทางไหน
นกอะไรไม่รู้ว่าตัวเริ่มเลยนะ แต่มันไกลอาจกล้องอาจจะมองไม่เห็น เฮ้ยมีนูนมีนูนนะนะมีนูน ตรงนี้ไม่ค่อยลึก ไม่ใช่นกกินหอยที่มันอยู่ตามนาเลยเนาะ
ใช่ครับ
นกอะไรไม่รู้ตกแม่งเลยดีกว่านะ
รอไปนะตกไปก่อน
เนี่ยตัวมันใหญ่อยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ครับมันเป็ดอ่ะ
เออ
โอ้โหโอ้โห ดูปลา
<laughs>
น้ำเดือดเลยพอเป็นปลา
โอ้ยเนี่ยอยู่ตรงตรงหน้าเลยนะสิ่งนี้ตรงหน้ามันฉลับอยู่ข้างหน้าเลย เนี่ยนั่นน่ะเนี่ยขาวๆอ่ะ ตรงหน้าเนี่ย ตรงหน้าผมเนี่ย ห้าหกเมตรเนี่ย กระติกก็ผ่านแน่เหยื่อ
แบบดิ รอไว้
น่าจะนวลจันทร์นะวิ่งฉลับปุ๊บปุ๊บ
นู่นนู่นนู่นไปดูแล้วนู่น
เออมันอยู่แถวเนี้ย
อ๋อคุณพระเจ้า บอกว่าขับป๊อปคอร์น ขับป๊อปพอดี
นี่ไง โอ้ยลูด
รู้เหรอ
ลูดนวลจันทร์แน่เลยอย่างงี้ กระแทกแล้วหลุดเลยกระโดดแล้วหลุดเลย
อยู่ต่ออยู่ต่อนี่ มีเป็นฝูงอ่ะ
น่าจะน่าจะอยู่ในฝูง กระแทกแล้วหลุดเลย
เบ็ดไปดีเบ็ดไปดี ก็เบ็ดก่อน
<laughs> โอ้เสียดาย นี่ไงเอาอีกแล้วโดนโดน
โอ้ ย
คุณเรา เฮ้ย คุณเราวะ
เหมือนกัน
คนจันทร์เหรอ
สู้ไปครับสู้ไปสู้ไปเรื่อย
โดนโดน
รีบรีบสถานที่โล่งแต่ของเราละ
เฮ้ยกูเหลา
ไม่มีคนเราด้วยเหรอ เย้
ผมเอาสวิงมานะแต่ว่าอยู่ที่อยู่ที่รถ
ครับไปครับไหนใกล้ไหนใกล้
นั่นมี gripper ไหมมีนะ
เดี๋ยวนั้นช้าช้าช้าไม่ต้องรีบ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 เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุด
เอ้ยใจเย็นนะใจเย็น
ที่กูเราเว้ย
เจ็ด
ยอด
เจ็ด เจ็ด
โอ้โห
มายังไง
ไม่เคยคิดว่าจะมีด้วยซ้ำ
โอ
เห็นแล้วฝูงก็ต้องอ้ยู่นั่นแหละ
ย กดเป็ดก่อน เราครับโลนิดนิด
สวัสดีเห็นไล่ตะกี้กูเรา
น่าจะกูเรานะ เละไหม
อืมไม่ไม่เคยดูเลยกูเราวังนี้
อ้ามา
เข้าปาก อย่างเค็มมันตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะเตะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
มีมีตัวคลองนะครับ
ผมมีผมมี
เฮ้ย
โอ้ยโดน
โอ้ย
โอ้ยหลุดโอ้ยมันฝูงมันฝูงไอ้เหี้ยไอ้กูยังทำอะไรไม่เสร็จมึงรอก่อนเดี๋ยวมึงรอก่อน
เฮ้ยทำตัวได้ไงวะ
นวลจันทร์วะนะ
ไม่รู้ครับ ดีนะ
นี่ไงกูเล้ากูเล้า เราโดนอีกแล้วโอ้ยสวยสวยเดี๋ยวทำกันดีวะกูยังไม่เสร็จเลย
คุณไปหน้าเรืออีก
เดี๋ยวนั้น โอ้โดดโดด
โอ้โหวันนี้เป็นวันเราครับ
โอ้ดูคันหืม ทวิงเอามาแล้วอยู่ท้ายรถไม่ได้หยิบมาโอ้โหโถลืม
โซ่ไปครับให้เขาลากไปหาเพื่อนเอาไปตีเลย โอ้โหจะฟังเสียงครับ
เดี๋ยวอัดกันครับช่วยคิดว่า เพลิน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 ไปนะวันนี้นะ
อืม สามสี่ตัวเมื่อกี้
เรามันฝูงเนาะ
อืม
ตัวไซส์เดียวกันทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะ
นี่เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาเห็นไหมเพื่อนมาเห็นไหม
เฮ้ยเออว่ะ
ตีตีตีใส่ตีใส่
เดี๋ยวนะ
ยอมแล้วอ่ะ ไม่หนุกเลย
หืม ยังยังอยู่นะ
กูพอพบตั้งนานไม่แดกไอ้สัส
ก็ว่าอยู่มันไม่มีกุเลาได้ไง ไอ้
โอ้
ไซพอกันแต่พอกัน
ได้สวยครับได้สวย
สุดยอด ต้องถึงมือยูราแล้วมั้งผมว่า นี่อยู่ข้างหน้านี่ม้วนนี่โหอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เออตามมากูเราก็ตามมา
ปลาอะไรวะกุเลาหรือปลากระพงวะอย่างงี้
ตามข้างเรือ
นี่ยังอยู่ข้างหน้าอยู่นี่อยู่เลย
ก็ดิ
นี่ไง
เฮ้ยโดนจันโดนจัน
อุ้ยหลุดหลุดหลุดโอ้ยหลุด
ไม่น่าวัดเลยอ่ะ
ไม่รู้ไปนอนจานนวลครับพง โอ้โห
โดนจันโดนจัน ผมไม่น่าวัดเลยอ่ะ
ผมไม่รู้นะว่าครับนวลครับพงก็เลยวัดไปทีนึง โอ้โห
เป็นไงวะ
เป็นไม่ไม่งามครับเป็นเป็นปกปกติโอ้โห
ดูเนี่ยมันอยู่บนฝูง ของกูนี่มา จะไม่ให้รอดเรื่องมือกูได้
อืมการของกูมากูให้หลุดได้ <laughs> แต่หลุดอยู่บนอยู่บนเรือนะ เอาปลาอะไรวะ ลองดิ
นี่โอ้โหกัดลูกปลาไอ้เหี้ย ตัวเลยเห็นหางเลยเมื่อกี้ กัดไปนี่กัดไปนี่อย่างเงี้ย ปึ๊กปึ๊ก
มาปึ๊กมาปึ๊กมา
ชอบใส่ตึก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 ไม่โดน
ของผมขอแบบไม่โฉบขอปั้งเลย ไอ้ตึกตึกไม่ต้องขอสักตึ้งเลย ตึ้งเลย ไม่ไม่ยอมเชื่อฟังกันเลยวะ
ดูเลย กัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่เลย
ลูกลูกปลาอยู่งั้น น่ะน่ะ ลูกป่ามันเล่นสายแน่เลย ตุ๊ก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 อยู่ นี่ไง
วิ่งเลย
โอ้ยนวลจันทร์
นี่โดนกันโดนกันปล่อยหวานปล่อยหวานปล่อยหวานหวานไปหวานไปหวานไป หวานไปหวานไป
โอ้นวลจันทร์ครับนวลจันทร์
โดดมันโดดอย่างเดียวครับตัวนี้
โอ้ยนวลจันทร์ครับ หาเรือวิ่งเลย
มีคนช่วยพายครับตอนนี้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เครื่องหนึ่งแรงปลาครับ
กดคันไว้กดคันไว้ กดคันไว้กดคันไว้เดี๋ยวโดดกดคันไว้ ปล่อยไปปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน ตราบใดที่เขายังมีแรงปล่อยเขาไปก่อน ผมบอกแล้วแรงดีกว่าผม
แรงดีกว่าครับแรงดีกว่า วันจันทร์ตัวแรกในชีวิต
ผมเฉยๆนะผมขิงเลยนะ ผมโดนไปสามสี่ตัวแล้ว
สุดยอดขิงผมด้วย ไม่เป็นไรครับพาผมมาโดนครับมาสิง
โอ้โหใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ด้วย วิ่งมีเกือบเมตรอ่ะ โอ้โหตัวนี้เกือบเมตรอ่ะ
เต็มปากจะขายไหมเนี่ย
รีบขวารีบขวาพอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้ว คิปเปอร์อยู่ไหน
ไปไหนไปไหน
อืม อือ
จะขายไหมเนี่ย
เร็ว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 ปักคมมากเลยนะ อาปากแล้วอาปากแล้ว โอ้ยรอดครับ
มาถึงที่ครับผมมาถึงที่
สุดยอด
โอ้ย
สุดยอดครับ
มาถึงแล้ว โอ้เต็มปาก
เต็มคอ
เต็มคอ จับ
ตัวนี้เป็นเมตรอะตัวนี้
ก่อนนะก่อนนะ เนี่ยช็อคสี่สิบนะครับ ถึงขั้นต้องตัดนะ
มันต้องสิบห้าที่เลย โคตรเถื่อนเลย
ช็อคสิบห้าจะอยู่รอดยังไงนะสิง
บอกให้หมดแล้วโคตรเถื่อนเลย เดี๋ยวหวานเลย
มีหน้าบอกให้หวานให้หวานไว้ช็อคสิบห้านี่เอง เดี๋ยวผูกช็อคใหม่ครับไม่งั้น อาจจะ เสียเหยื่อนะครับถ้ามีตัวต่อไปนะ
โอ้เห็นกระโดงเลย ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันรอผมอยู่ เดี๋ยวเจอกันนะครับผูก ตามอยู่ตามอยู่
ลูกกอเร็วไปอ่ะ มาส่งถึงเรือ ตับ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 ทีเดียว
โหนะแม่งเค็มจริงอ่ะขนาด ถอดถุงมือนะล้างเอาน้ำล้างมือแม่งเหนียวมือเลยนะ
เหนียวเลย
เดี๋ยวต้องเอาน้ำเปล่าล้างมือ
นี่นี่อยู่ยังอยู่เลย
เดี๋ยวล้างมือก่อนดีกว่าเหนียวเดี๋ยวลอกเหนียวหมด
อยากสายขาดครับอยากสายขาด
เอ้ย อะไรวะ
ปลาไง
อ๋อปลาปลาปลาวิ่งเหรอ
อืม
อ๋อไอ้สัตว์ได้หลอน
เจ็บปลาย เดี๋ยวไปจอดตรงดำๆแล้วปล่อยอะไรกันมา อยู่ไม่ใช่ใครดี
มาผูกไว้บนสันดอน ปึ๊บ แล้วก็ตีครับ เหมือนเรามาแล้วตกปลาทะเลนะนะ
อืม น้ำใสแจ๋วเลย
น้ำใสกิ๊กเลย
ก็สกินมาเหมือนเดิม
<laughs> สูตรสำเร็จ
แปลกไปยังแม่งก็เลยกัดงงมากเลย
เดี๋ยวเราไปมุมนั้นใช่ไหมสิงห์แล้วเดี๋ยวไล่กลับขึ้นฝั่งกัน เพราะว่าวันนี้เราน่าจะพอละ ตกปลา ไม่ต้องตกเยอะนะสิงห์นะ
ใช่ ทีนี้เราก็ได้ปลาแล้ว
ใช่ลำบากทำมาเปล่า เก่งอย่างเงี้ย
เราจะไปหาที่พักกันแล้วก็ไปกัน
แต่อยู่ตรงมุมนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ถ้าเดี๋ยวลองตี work นี้สักทีนึง จบ work นี้เราว่าตรง
ตีตีครับตรงตรงนี้นะครับ
ตรงตรงนี้แหละนะ
ใช่ใช่ ยาวไป นี่
อ๋อตรงนี้เหรอโอ้เราก็คนคนละตรงซะด้วยเฮ้ยกระแทก มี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 กระแทกกระแทกอยู่ เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วยาวด้วยยาวด้วย ยาวด้วย มาแล้วนูนนูนเลยนูนเลยนูนเลย โอ้โหก่อนนี้นะ เท่าแก่น้อยเรียกเลย
ตอนแรกไม่ได้ เกือบเกือบ ไปกัน ทุกคน ทุกคนตกปลาใหม่รู้จักกันละพล่า
ใช่
ต้มต้มเลย ไปหูเลย ไม่อยากจะรับโทรศัพท์คนเดียวไปเลย สามตัว
โอ้ย เกือบแล้วผม ครับไอ้ วันจันทร์หนึ่งตัวเราสองตัวครับวันนี้
ลันจวนลันจวน
พันจวนพันจวน โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บของก่อน อ่ะครับก็ จบลงไปนะครับสำหรับทริปตกปลาวังนาโคกนะครับ ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่ สนุกนะ ปลาได้อาจจะไม่เยอะมากนะครับได้แค่สองตัวนะครับ แล้วก็นาที่มาด้วยนะสิงได้หนึ่งตัวนะครับตกครึ่งวัน ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับก็กลับละ ร้อนนะครับเราต้องตกพายเรือตกนะเพราะริมวังมันเดินไม่ได้นะครับ ภาพรวมคือ ปลามันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่มันพอมีนะครับเราต้องต้องต้องควานหามันนะพายเรือหา แรกๆก็สนุกดีนะครับสักพักเหนื่อยเหมือนกันนะถ้า ลมมันเริ่มมีนะโหพายโต้ลมนี่เอาเรื่องนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับจนถึงนาทีนี้นะ ยังไงซะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ